นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่สนามปีนังนะครับ อยู่กับผมนะครับคัมภีร์ตะกร้อนะฮะ มาดูคู่นี้นะครับปีศาจต่อ 2-1 นะครับเสิร์ฟแปรได้ทีเดียวนะฮะโต้แปรได้อย่างเดียวนะครับป๋าหงอกกับพี่พงษ์นะครับ จากสนามโรงงานยาสูบแล้วก็พระราม 3ยืนคู่กันนะครับ คู่นี้เซตแรกปีศาจแพ้ไปแล้วนะครับเอาไม่อยู่นะฮะ ตอนนี้เซตที่2สกอร์ตอนนี้3เท่าครับ ปีศาจจังหวะนี้จะเหนื่อยกว่าฝั่งนี้นะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวครับ ป๋าหงอกนี่ครับแกดีครับ อายุเยอะนะครับ60อัพแล้วนะครับนี่ครับ นี่เป็นเหลี่ยมแกนะครับ ยังอยู่ครับ ปีศาจต้องพยายามยื้อนะครับเพราะว่าเซตแรกก็แพ้ไปแล้วครับ แดดก็แดดครับ ฝั่งละ 2,000 บาทนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ นะครับตอนนี้ก็3เท่านะครับปีศาจหอบแล้วครับนี่ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ นะครับตอนนี้สกอร์นะครับ3เท่านะครับ ตอนนี้เกม13ไม่มีเดียวนะครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมทักทายกันนะครับช่วงโควิดก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ3เท่าครับ เสิร์ฟหน้าขวานะครับปีศาจ แปรทีเดียวนะฮะโดนอย่างอื่นถือว่าฟาวล์นะครับตามกติกานะครับ อันนี้เป็นเหลี่ยมฝั่ง2คนอ่านไปนะฮะปีศาจก็รับให้นะฮะ ถือว่าเซตแรกปีศาจคิดว่ากินได้นะฮะก็แพ้ไปนะครับ2แต้มนะนี่ครับ4-3ครับ นะครับ เริ่มก้าวขาไม่ออกแล้วนะครับปีศาจ นะครับจังหวะ4-3ครับ นี่ครับ อยู่ นะครับ4-3นะครับฝั่งนี้ขึ้นนำ1แต้มนะฮะมาดูว่าปีศาจจะหมดทั้งแรงทั้งเงินหรือเปล่านะฮะ ว่าเซตแรกนี้ก็ช่วงปลายเกมก็แผ่วนะฮะยืนคนเดียวครับ นะครับ ไปนะครับยังอยู่นะฮะแต่พงหูแน่นนะครับ ยังไม่ธรรมดานะครับไปครับ5-3นะครับนี่ครับ เซตนี้ถ้าแพ้อีกก็ 4,000 นะครับปีศาจตะกร้อ กำลัง ถ้าไม่ดีจริงนะครับกินฝั่งนี้ไม่ได้นะครับผมบอกเลยนะฮะอายุมากก็จริงนะครับ แต่จังหวะเกมโต้ป๊อกเดียวแกนะครับใช้แปรล้วนๆนี่แกถนัดนะครับนี่ครับ ปีศาจหอบแล้วนะครับนนไปเกาะ ราวเหล็กแล้วนะครับ เจ้าแบงค์ปีศาจก็ พยายามเบรกเกมนะครับเพราะว่าเซตแรกตอนนี้แดดมากนะครับ แดดแรงนะครับ สกอร์ครับตอนนี้5-3นะครับเกม12ไม่มีเดียวนะครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะครับกด แชร์ด้วยนะครับ ทักทายนะครับ5-3ครับ มา ไปนะครับ ป๋าหงอก เหลี่ยมนี้แกถนัดนะครับ ตะพงนี้แน่นนะครับพื้นดีครับนี่ครับเสื้อแดงครับ ป๋าหงอกนี่แกเป็นคนอ่านเหลี่ยมนะครับแต่ว่าแกเก๋าในเหลี่ยมนี้ฮะไม่ข้ามนะครับ6-3นะครับนี่ครับปล่อยเลยจะบอกนะครับไม่ต้องหยอดนะครับเห็นหมดนะครับ นี่ฮะ ปีศาจ รอดยากนะครับดูสภาพถ้าประมาณนี้นะครับแต่ว่าดีไม่ดีนะครับปีศาจนะครับแต่ฝั่งนี้2คนนี้ ไม่มีจุดบอดนะครับ นอกจากจะฝั่งนู้นต้องเสิร์ฟกินอย่างเดียวถ้าเอาแรงไปวัดนี่สู้ไม่ได้นะครับ6-3ครับ นะหน้าซ้ายนะครับ นี่ครับเสิร์ฟพลิกเน็ตเฉยเลยครับ7-3นะครับนี่ฮะ ไม่ได้กินนะครับ นี่แสดงให้เห็นเลยนะฝีเท้าแกนี่นะครับสายตาจะไม่ดีนะครับ แต่ทีเดียวนี้แต่ว่าแกมีจุดบอดคือถ้าโยงหลังนี่แกจะแตกนะฮะฟังออก ไปนะครับ8-3ครับ เทพโยออกคนละเซตนะฮะในเหลี่ยมนี้นะฮะปีศาจน่าจะเซต2เซตนะครับ เซต2เซตแน่ๆนะครับสภาพอย่างนี้ฮะดูบางงอกครับซ้ายขวาไปนะฮะไม่แตกเลยครับ นี่ครับสองคนนี้ยืนระยะดีนะครับนี่ครับ แข็งแรงครับ นี่ครับ ครับ ไปครับ ลงอีกครับ9-3นะฮะ จังหวะการ เล่นของแกนะครับนี่ฮะ ปีศาจว่าจะรอดไม่รอดนะฮะ <laughs> ครับ9-3นะครับ ไปนะครับป๋าหงอกโอ้โหเข้าป่าแล้วครับ ต้องไปเก็บลูกก่อนนะครับป๋าหงอก ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ตอนนี้สกอร์3-9นะครับปีศาจตะกร้อนะครับไม่รอดนะครับดูสภาพ คือเซตแรกนี้ต้องกินแล้วนะครับแต่เซตที่2ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะหลุดนะฮะ เซตนี้เซตที่2นี้กำลังก็จะเริ่มหมดไปเรื่อยๆนะครับกำลัง ครับ3-9ครับ นี่ครับจังหวะการเล่นของแกป๋าหงอกนะครับไปครับปีศาจนี่ครับ จะไม่หลุดง่ายนะครับนี่ครับ จังหวะนะครับไม่ง่ายครับลูกนี้บอกไว้ก่อนนะ โอ้นะครับ4-9ครับ เกม12ไม่มีเดียวนะครับปีศาจก็เริ่มจะล็อกนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะไล่ทันไหมนะครับไล่มาครับ ออกอีกครับลูกนี้ฮะ ครับจังหวะการเล่น จังหวะการเล่นนะครับนี่ครับ ป๋าหงอก คือปีศาจ เอานะครับขึ้นมานะครับเป็น5-9ครับ5-9เอา4-9ครับ ไปครับ ยังอยู่ มาครับ นี่ครับได้แต้มนะครับ5-9ครับ หนทางอีกยาวไกลนะครับฝั่งนี้เหลือแค่3แต้มนะครับจะคว้าเงินรางวัลนะครับ แต่ฝั่งของปีศาจนี้ครับ ต้องล็อกให้อยู่ครับปีศาจ โอ้ไปแล้วครับหลุดนะครับโอ้โห หลุดเฉยเลยครับ9-5ครับ เอาลูกนี้ออกนะครับ ไปครับ นี่ครับ เอาครับหลุดดีครับ ไปแล้วครับปีศาจ นี่ครับ แกก็พยายามเทรนนะครับ ปีศาจหมดแรงครับจะอ้วกแล้วครับปีศาจ อากาศก็แรงครับ แต้มก็ตามนะฮะ
ย่านเวิร์ด
เซตแรกก็แพ้นะครับโอ้โห ไม่จากบรรยายนะครับ
แล้วว่าแพ้วย้อนยังย่านถือกันนี่แห้ง
10-5ครับหน้าซ้ายไปครับ ครับไปครับ ปีศาจหลุดไม่หลุดนะฮะ ก็ดูกันยาวๆนะครับนี่ป๋าหงอกแกแน่นนะครับ นี่ครับ ยังอยู่ครับออกนะครับนี่ครับ11-5ครับ
สาธรดูนะครับสาธรเจอกับป๋าหงอกเจ็บเลย
11-5เหลือแค่แต้มเดียวครับ หน้าซ้ายไป ป๋าหงอกแกไม่หลุดนะฮะนี่ครับ ไม่หลุดนะฮะยังไงก็หมดนะฮะ ยังอยู่ครับ ไปครับ ไป นี่ครับ จังหวะนะครับ
แต้มเลยครับ
ยังอยู่ครับปีศาจนะฮะพยายามเติมเกมไม่เกมนะครับนี่ครับ ไม่เกมนะฮะ ว่า เล่นดีครับ ตอนนี้สกอร์ครับ5-10นะครับ5-11นะครับ ไม่แตกนะครับป๋าหงอกลูกเสิร์ฟถือว่าดีนะครับลูกกระแทกนะครับ แปรนะครับ คล้ายๆสไตล์เมียนมานะฮะลูกเสิร์ฟปีศาจเลย นะครับ11-5เม็ดเดียวเกมครับเซตนี้ยิ่งขาดนะครับ นี่ลูกเสิร์ฟครับหน้าขวาแกครับนี่ครับเกมยกมือเลยครับนี่ครับ สุดยอดยอมครับ ปีศาจ 4,000 นะฮะเจ้าแบงค์